ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย ให้มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา หลับตา ให้สบายสบายนะจ๊ะ คราวนี้ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น แล้วทำใจของเราเนี่ย ให้เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นอย่างมีหลักวิชาทีเดียว เชื่อว่าเราต้องได้ ต้องเห็นต้องเป็น เชื่อนะลูกนะต้องเชื่อ เชื่ออย่างมีเหตุมีผลทีเดียว เรื่องมันเป็นอยู่อย่างนี้ เรื่องมีอยู่ว่า การที่เรามีกายมนุษย์หยาบ ทรงอยู่ได้คงอยู่ได้เป็นรูปเป็นร่างนี้เนี่ย เพราะว่ามีดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่นะ อยู่ตรงฐานที่หก กลางท้องของเรานะ ในระดับเดียวกับสะดือ สมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง ขึงจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่เนี่ยอยู่ตรงนี้ มีทุกคนเลย แม้ตัวเราก็มี ลูกเราก็มีหลานเราก็มี ถ้ามีไม่มีใจมีแต่กายเรียกว่าศพ มีแต่ใจไม่มีกายเขาก็เรียกว่าผี มีทั้งกายทั้งใจถึงจะเรียกว่าคน ถึงจะเป็นมนุษย์ ใจเรามีอยู่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดก็อยู่ในตัวของเรา ดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกาย มนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์โตแต่ก็ฟองไข่แดงของไก่ก็มีอยู่ ความรู้หรือวิธีการที่จะเข้าถึงเนี่ยก็มีอยู่ แถมยังมีครูบาอาจารย์ จะคอยเป็นกัลยาณมิตรให้ คอยนั่งเป็นเพื่อน คอยแนะคอยนำคอยประคับประคอง ให้เราได้เข้าถึง ก็มันมีทุกอย่างอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องไปกลัวทำไมว่าเราเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้เห็น ธรรมะกับเขาในชาตินี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกลัวนะลูกนะ ว่าเราจะไม่เห็นธรรมะ ถ้า เราได้ทำเราก็ทำได้ ถ้าเราได้ทำทุกวันเราก็เห็นได้เร็วเข้า ถ้ายิ่งถูกวิธีก็ยิ่งเห็นได้เร็วใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะลูกนะ ทำลายกำแพงแห่งความกลัวออกไปซะให้หมด ทุบทิ้งไปเลยให้มันล่มสลายไป ขุดรากเหง้าแห่งความกลัวที่ฝังในสุสานของหัวใจเนี่ย กลัวไม่ได้ไม่เห็นไม่เป็น ขุดแล้วก็ เอาไปทำลายซะให้หมด แล้วก็ทำหัวใจให้เบิกบานแช่มชื่น ท่องคำขวัญคาถาสำเร็จ ว่าแม้มืดตื้อมืดมิดเราเนะก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ให้เบิกบานทีเดียว มีหลายท่านนำมาเล่าให้ฟัง ว่าโอ้หลวงพ่อครับชาตินี้ผมคง ไม่มีโอกาสเห็นให้เขาหรอก นั่งมาก็ตั้งนานงานก็เยอะ ภารกิจก็มาก อายุไขก็เพิ่มพูน ร่างกายก็เสื่อมไปทุกวัน บอกเอาเถอะ นั่งไปตามที่หลวงพ่อแนะเนี่ย ทำง่ายๆสบายๆ เอาเรา ลืมกฎเกณฑ์ชั่วคราวไว้ก่อน นั่งแบบเบิดๆอย่างนี้แหละ ตามคำแนะนำหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้แนะแนะนำเอาไว้ไว้ว่า ถ้าเรานึกถึงศูนย์กลางกายในตัวไม่ได้ อยู่ในตัวแล้วเราแล้วเรามันเครียด แล้วก็เอาตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วอย่างที่ได้แนะนำทุกวัน บางคนก็บอกว่าเออวิธีที่หลวงพ่อ บอกว่าให้ลืมกฎเกณฑ์ไว้ชั่วคราว คือเราลืมแต่เราก็ยังอยู่ในรูป ที่บอกว่า ง่วงก็หลับ เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา เออ ผมก็ไปทำตามที่หลวงพ่อแนะ แต่เดิมน่ะมีความรู้สึกว่านั่งสมาธิเนี่ยเราคงหลับไม่ได้ หลวงพ่อคิดดูสิครับว่าผมเหนื่อยมาจากงานน่ะ สังขารนั้นมันไม่ไหวแต่ใจผมมันสู้ พอบอกว่ามันหลับไม่ได้เนี่ยมันก็ฝืน ง่วงก็ง่วง จิตก็ไม่รวม นั่งแล้วก็เมื่อยมืด ไม่ม่วนเลยเนี่ย มึนซึมไปซะอีก พอหลวงพ่อบอกว่าหลับได้ แต่ต้องหลับอย่างผู้รู้ หลับแล้วต้องได้บุญด้วยจิตต้องบริสุทธิ์ด้วย คือหลับในกลาง ผมรู้สึกผมสบายใจ ผมก็เลย ปล่อยให้มันหลับ มันก็แปลก เพราะเราอยากให้มันหลับมันดันไม่หลับ มันกลับรู้สึกมัน มันเกือบหลับแต่มันไม่หลับ มันอยู่ในระดับที่คล้ายๆกับตอนผมใกล้จะหลับ แล้วมันโล่งไปเลย ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอก แต่มันโล่งมันโปร่งไป ระบบประสาทเหมือนตื่นตื่นตัวตื่น ภายในน่ะ มันสดชื่น เหมือนเรานอนหลับไปสักตื่นแล้วตื่นขึ้นมานะ แต่มันยังไม่สดชื่นเท่ากับ ที่รู้สึก โล่งโปร่งเบาสบายสบาย ผมไม่เห็นอะไรนะแต่ผมชอบจังเลย แล้วมันก็ไม่หลับแล้วมันก็หายง่วง หายเพลีย ใจเนี่ยเบิกบาน เริ่มมีความรู้สึกรักอยากจะนั่งแล้วนะ แต่ก่อนผมต้องฝืนนั่งพยายามนั่งเพราะผมอยากได้บุญนะ แล้วก็คิดว่ายังไงมันก็ไม่เห็นธรรมะหรอกเอานั่งเอาบุญดีกว่า แล้วก็นั่งเอาขันติบารมีด้วย นั่งไปอย่างนั้นนะ แต่พอได้อารมณ์อย่างนี้ครับผมรู้สึกผมมีความหวังนะลึกๆแต่ผมก็ไม่คาดหวังว่ามันจะได้วันไหนนะ ผมพึงพอใจกับ ความรู้สึกที่โล่งๆว่างๆเคว้งคว้าง เหมือนอยู่กลางอวกาศ มันสบายมันเบิกบาน ใจมันเป็นอิสระ ซึ่งผมไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน แต่ก่อนน่ะ จะนั่งหรือว่าไม่ได้นั่งน่ะ มันรู้สึกมันคับแคบอ่ะมันทึบๆอึดอัดมันไม่โปร่งเลยน่ะ แต่วันนี้สบาย คนที่เล่า ถ่ายทอดต่อมาให้ฟังอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาสว่างแล้วจ้ะ จากว่างๆมาสว่างแล้ว นั่งยิ้มสดชื่นเบิกบานทีเดียว ต่อจากนี้ไปนะจ๊ะ เอาใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆ ที่ จุดที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจนะลุงนะ นิ่งตรงนั้นแหละ นุ่มๆละมุนละไม ให้ใจเบิกบานสบายสบายนะจ๊ะ ให้หยุดให้นิ่งให้ใจใสๆ ต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ